สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้ก็มากินข้าวปลาบ้านสวนตาพันครับ เพิ่นไปเฮิรนมา เพิ่นว่ามามามากินข้าวว่าซั่นมากินข้าวปลาบ้านเพิ่นว่าซั่น อืมสวนเพิ่นก็หาบ่ยากครับเพิ่นอยู่บ้าน นาโปงนี่แหละครับบ้านนาโปง อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับเพิ่นเป็นหมู่เดียวกันกับสวน ทุเรียนตานบครับ อืมเพิ่นนี่เพิ่นก็ อ่ามีโอกาสดี เพิ่นชวนมากินข้าวป่าครับ อืม เมื่อมากินข้าวป่าในสวนนี่ก็มีหลายอย่างครับนี่หาบ่ยากครับ สวนตาพัน เพื่อนตานบ อืม สวนตาพันนี่ ในเช้านี่ก็ได้ เพิ่นอันบอกว่าเก็บบัก เก็บบักท่านแนวว่าท่านว่าผู้ใดมาซื้อนี่บักท่านนี่ครับบักท่านสามรสนี่ครับสวนเพิ่น ได้ขายเป็นปีแล้วได้ครับนี่ สุดยอดเลย สวนเพิ่นบักท่านสามรส ขายว่าแพงครับอยากได้ก็ให้ต้อยเอาว่าท่านว่า เออผู้ใดอยากได้ก็ต้อยเอาอืม บ่ได้มีแต่บักท่านเพิ่นมีหลายอย่างมี
ตอนนี้บ่ทันสุกตอนนี้บ่ทันสุก
อืม หาเลือกกินเอาครับนี่ได้อรรถรสในการหาอืม สบายมากเลยนี่เพิ่นบ่ สรุปแล้วคือเจ้าของสวนเพิ่นบ่กี่ที่ว่าท่านว่า อยากได้ซ้ำได้ต้อยโลว่าซั่นเบ้ย อืม นี่ครับสำหรับเช้านี้ เออ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
นี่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 ผู้ใดอยากเห็นตาพันนี่ครับผู้นี้ นี่เราเจ้าของสวนตาพันอืม นี่มองนี่มีหลายอย่างครับนี่มื้อนี้มากินข้าวปลากันนี่ครับนี่เบิ่งโต๊ะกินข้าวปลากันนู่นนี่ กินข้าวปลากินสวนตัว มีหลายอย่างครับพุ่นเบิ่งดูบักสวน อืมหาบ่ยากครับนี่
นี่มาซูม
อืมเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันกับอันกับสวนอัน ตานบสวนทุเรียนว่าซั่นว่านี่นี่ตานบสวนทุเรียนก็อยู่แถวนี้เด้นี่นี่นี่ <laughs> เออนี่นี่นี่สวนทุเรียนเพิ่นนี่นี่ นี่มาเบิ่งนี่เพิ่นก็เฮ็ดนำกันนี่มาเบิ่งสวนทุเรียนตานี่สวนทุเรียน
โอ้นี่มันเน่า
นะ
ทุเรียนปลูกใหม่สวย
นี่ เนี่ยนะทุเรียนปลูกไม้สวยท่านว่านี่เบิ่งนี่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 ปุ่มนี่เบิ่งครับนี่ทุเรียนปลูกไม้ มีคนถามว่าอัน
ต้นละสองพัน
ฮะ
ต้นละสองพัน
บ่อันพ่อใหญ่นบอันมีคนถามได้ว่าอันบักทุเรียนเจ้าจะซื้อต้นเท่าไหร่
ต้นละสามร้อยครับ
ต้นละสามร้อย
ครับ
พันนี่หยัง
หมอนทอง
มันทองหมอนทอง
ครับ
อืมแต่ว่าอันที่เจ้ากินน่ะอีหยังก็อันอีหยังก็ งูสังกินว่าหยังก็เพิ่นว่า
มูซันคิง
หมูสันคิงเออหมูสันคิงเฮ้ยว่าหมูสันคิงนี่นี่นี่เพิ่นหมู่เดียวกันนี่ครับนี่ว่ามื้อนี้ได้มีโอกาสได้มากินข้าวปลานี่นี่หมู่เดียวกันนี่เบิ่งดูนี่
ว่ามันว่าหมูสั่งกิน
หมูสั่งกินหมูสั่งกิน <laughs> บ่แม่นหมูสั่งกินนะหมูสั่งกิน
อย่ามาซูมเบิ่งบักพริกบักหยังไปเอาแต่กับ
เออ เอ้ยห้อยเจ้าของสวนก็เอาเจ้าของสวนก่อนแล้วนี่นี่เว้ย ผู้กำกับการแสดงก็มีครับพูดไปแล้วผู้กำกับการแสดงอืม
ของสวนบ่ได้ขายได้ขายแต่ บักพริก
อืมอืม
อะไร
เนี่ยมีหลายอย่างครับนี่เข้ามานี่มีนั่นว่าเข้ามานี่มี
ซูมเบิ่งต้นบักพริกแล้วนะเมีย
มาเที่ยวมา
ซูม
เล่นมา
แน่นี่
นี่เนี่ย สรุปแล้วดีอย่างหนึงครับเจ้าของสวนมันบ่แพงมันบ่แพงของอยู่ของกินมาเข้ามานี่ว่ามากินข้าวปลานี่แต่ละมื้อนี่กินข้าวปลาบ้านกันเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวสิบหน่วย
เออบักท่าน อะไรอืม
มื้อนี้ก็มาสวนตาพันนี่ มาซื้อบักทันเพิ่นเพิ่นละว่า ยากหลายอย่างหลายแนวต้อยเอาโลดเถอะ
อืม
หาเลือกได้เลือกเอาอยากได้ซ้ำใดก็เลือกเอาอยากได้น้อยสุกน้อยหวานซ้ำใดก็เลือกเอาว่าซะละว่า
อืม สวนเพิ่นอยู่หม้องไหนนี่สวนเพิ่น
โอ้สวนมายุตีนบ้านนาปงนี่ล่ะบ้านนาปงอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนี่ล่ะ
อืมเพิ่นขาย
ไผก็ฮู้
เพิ่นขายจั่งใด
เพิ่นนั่นแล้วแต่ความพอใจ
โอ้เพิ่นบอก
ของเจ้าของสวน
โอ้อยากได้ต้อย
ขายเท่าไหร่ก็ได้ราคา
โอ้อยาก
ตั้งไว้อยู่ประมาณสามสิบบาท
โอ้อยากได้ต้อยเอาเลยติ
อืมอยากได้ต้อยเอา
อืม
เลือกเอาน้อยสุกๆแซ่บๆเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้ยากจักเม็ด
โอ้บักท่านพันหยังนอนนี่เหรอ
ชั้นสามรส
บักท่านสามรส
แซ่บเป็นไงรสเปรี้ยวหวาน
โอ้เปรี้ยวหวาน
อมเปรี้ยวอมหวานอม
เออ
ส้ม
อ่อน
บักทันนมกับบักทันแก่มีบักทันนมพร้อม
เพิ่นปลูกโดนแล้วบ่นอคือได้กินหน่วยเร็วแท้นี่
ปลูกได้สองสามปีปลูกบ่โดน
เออ อืมเร็วเนาะได้กินเร็วเว้ย
ปลูกขายมาได้ปีนึงแล้ว
อืม
บ่ได้โดนเด้ปลูกสวนนี่ เพิ่นมีโปรดิวเซอร์ดี
อืม
สาขาเดียวกับสวนทุเรียนตานบละ
โอ้สวนเดียวกัน
เออว่าแม่นสวนเดียวกันคนละสวนแต่ว่า
เออ
มันเป็นหมู่กัน
โอนมั่วกัน
เพิ่นให้คำแนะนำกัน
เออ
มีหยังสร้างพันธุ์กับเพิ่นเป็นสร้างเจ้าของสวนนี่เนี่ยเพิ่นเป็น ผู้รับเหมาก่อสร้างแต่ว่าหันเหกลับบ้านมาเป็นเจ้าของสวนมูลเพิ่นหลาย
อืม อืมรักบ้านเกิด
อืมมูลเพิ่นหลาย เพิ่นเลย
กลับบ้านรักบ้านเกิด
อืมมูลเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดสวนทุเรียนสวนผักสวนหญ้า บ่อึดบ่อยาก มีหยังได้กินเบิด
อืม
อันที่สำคัญเนาะเพิ่นบ่ขี้ถี่
เออ
เออซอสิออกจากสวนซอสิซื้อได้ก็อิ่มพู้นละ
อยากได้ อืม บ่กี่ที่
อืม
โอ้ยมักแต่คำนี้แหละคำว่าบ่กี่ที่เนี่ยวะ
ออกจากสวนได้นี่อิ่มหนึ่ง
เออ อืมเพิ่นเฮ็ดกับเมียเพิ่นบ่นอนี่เมียเพิ่นคือดูแท้นี่
เลือกเอามัน ว่าสิได้คันผู้ลางคนเพิ่นสิว่าได้ไปซื้อแล้วไปหยังคือให้ต้อยเพิ่นสิว่า มันบ่ได้รสชาติของการซื้อ คันนี้ซื้อง่ายก็ไปซื้อตลาด
อืม
อันนี้มันเป็น วิถีชีวิต อยากเฮ็ด
อืม
ผู้ลางคนเพิ่นสิว่าซื้อแล้วไปหยัง
ได้อรรถรสได้อรรถรส
เออซื้อแล้วไปหยังคือ
ได้ต่อยเอารส
คันอยากได้ต้อยเอาเอง
อืม
เพิ่นสิว่าอันนี้เป็นความพอใจของผู้ซื้อ
อืม อืม
บ่แม่นความพอใจของผู้ขาย
อืม
ผู้ขายเพิ่นก็ใจดี
อืม
ออกจากสวนเจ้าท้องผองเอาเลยจะสิกินซ้ำใด
อืมเพิ่นบ่ขี้ถี่เอ้ยมักหลายเด้ว่าบ่ขี้ถี่ล่ะอืม
อืม เรื่องของเจ้า
สามรส
เจ้ามีปัญญากินเจ้าก็กินไปในระหว่างการต้อยบอกทันนี่
เอ้า เพิ่นคือว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ยาซะเพราะมันมีอันแมงล่ะแม่นี่แหม
แมง
มันบ่
ธรรมชาติอีหลีพี่น้องแต่ว่า
เออ
ให้สุกกับว่าให้สุกโคบดอก
อืม
สุกเป็นยอมๆอืม
สุกเวียนยอมมาเลือกกินเอาโลด เอ้ยเข้าท่าเด้เนอะ
จังน้อยจังสิสุกโคบ
อืม
แนะนำให้มาสวนสร้างพันธุ์ตีนบ้านนาโป่งนะจ้า
เออบ้านนาโป่งอำเภอหยัง
อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร
เอออยู่ทั้ง
กับหมู่ผู้เว้านี่ละ
หมู่ผู้เว้านี่ล่ะเออหมู่ผู้เว้านี่ล่ะหมู่เว้าสายจวด
อืมจบ
อืม อืม
ขอตัวต้อยกันเมื่อยเว้าแล้ว
เออเมื่อยเว้าแล้ว ไป
นี่ละการธรรมชาติของการเว้าเอาโฆษณาเนาะข่อยบ่ชอบเว้าไทย
บ่นัวมักเว้าไทยมักเว้าลาว อืม
เอา
เอาพญาพันธุ์ เอา
เอาไปตุ่มตุ่ม โอ้ยเราไปเว้าดัง
นี่ครับนี่นี่นี่
ถ้าตื่นก็แหงหยองอยู่ ย่านหลานตื่นขึ้นมามันโอน
นี่ครับหน่วยมัน
เอาเปิดให้พญานอฟังได้คลิปข่อยน่ะ
หน่วยมันนี่นี่นี่ตัวบักท่านนี่ซ้ำนี่ก็ได้กินหน่วยแล้วเด้อครับนี่ นี่มาเบิ่งเอาเลยบรรยากาศนี่ อืม บ่อัน เจ้าของสวนบ่กี่ที่ว่าท่านเพิ่นว่านี่เอ้ยมากหลายนี่ผู้ใดอยากได้มาก็ มานั่นเอาเลยนี่เบิ่งบรรยากาศนี่ครับนี่บรรยากาศสวน สุดยอดเลย มันมีหลายอย่างอยู่แต่ว่ามื้อนี้นำเสนอเรื่องนี้ก่อนนี่บักท่านก่อน บักท่านสามรสนี่ครับเนี่ย อืม บักท่านสามรส อืม นี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง เอาสำหรับเช้านี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะเออเอาสวนบรรยากาศเอานี่มานี่มื้อนี้ก็ มาเก็บบักท่านพร้อมมากินข้าวปลาพร้อมอืม ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ